เสิร์ฟเมนูครับ แกงอ่อมปลาดุกใส่ปูนาครับ ปลาดุกผมจะไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ เอาไปล้างเกลือก่อนนะครับ จะได้ไม่คาวครับ และเครื่องก็จะมีนะครับพริกแห้งพริกสด ตะไคร้ใบมะกรูด และก็หัวหอมครับ กระเทียม ปูนาครับ ปูนาผมจะนึ่งเอานะครับ ผมจะไม่ต้มครับ ถ้าไปต้มแล้วมันปูก็จะออกไปกับน้ำที่เราต้มเนาะนึ่งดีกว่าครับ แล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อโขกๆนะครับ ผักขะแยงครับ นี่แหละครับ ผักขะแยงหอม หอมคักหอมแน่ครับ ผักขะแยงเลยครับบ่แม่นหอม <laughs> ผักขะแยงกับบวบหวานครับ นี่ครับ ปูเราก็จะเตรียมแกะ แกะ อันนี้มันปูเดี๋ยวเราก็จะตักออกนะ ตักไปโขกด้วยกันเลยครับ นี่ครับ เอาแต่เนื้อครับ โขกให้ละเอียดเลยครับ แต่ผมไม่ผมไม่เน้นโขกละเอียดนะครับ เพราะว่าปวดแขนครับ ข้านโขก <laughs> นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาปลาดุกมาขั่วเลยครับ ปลาดุกมาคั่วให้เอาให้เนื้อเนื้อเหิมๆครับ ปลาดุกคั่วไปเรื่อยๆให้เหิมๆหรือว่าภาษาไทยอย่างนอกบ้านหำหามครับหำหามครับคั่วให้หำหามเหิมเหิม <laughs> นี่แหละครับคั่วไปเรื่อยๆครับ ผมจะคั่วไปสักสองชั่วโมงนะครับ <laughs> ว่าเราจะได้กินกันหรือเปล่า <laughs> คั่วไปสักพักครับ เดี๋ยวปลาดุกเปลี่ยนสีเราก็เอาพริกลงเลยครับนี่แหละครับพริกที่เราโขกไว้ครับ หัวหอมแดงผมก็จะโขกไปด้วยเลยนะครับ จะได้กลิ่นหอมจะได้ออกมาครับคั่วไปเรื่อยๆครับ เอาที่เราชอบอะเนาะไม่มีสูตรตายตัวครับ เราใช้วิชาวิศวกะครับ กะเอาครับ เอาตามที่เราสะดวก เอาตามที่เราชอบได้เลยครับนี่นะครับ เนื้อก็เนื้อปลาดุกน่าจะแน่นนะครับ แน่นครับ ก็จะประมาณนี้ครับคั่วไปเรื่อยๆครับบานี้ มีกบพร้อมเลยครับ ผมกบนาด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยเด้อใครไม่ทานกบครับ ผมจะใส่กบนาไปด้วยครับคั่วไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดประมาณกั้งครับ รอให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องใส่น้ำเลยครับ น้ำครกที่เราโขกเนื้อปูนะครับ เราก็จะเอาล้างๆเทลงเลยครับผม อย่าเอาโคกใส่เด้อครับ มันสิบ่สุก <laughs> นะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ ให้พอให้เดือดแล้วเราก็เอาปูนาที่เราโขกไว้มาลง ก็จะได้กลิ่นปูนาออกมาครับ อันนี้เขาจะช้อนออกนะครับ ช้อนที่ฟองที่เดือดๆออกมาครับ ช้อนเอาไปออก ช้อนออกนะครับ ช้อนออกครับ เติมน้ำครับเติมน้ำให้ท่วมปลาดุกเด้อ จะได้สุกง่ายๆ พระเยซูครับมาแล้วครับ เชิญพระเยซูลงไปเล่นน้ำเลยครับ <laughs> พระเยซูลงไปแล้วก็พ่อใหญ่ดีครับพ่อใหญ่ดี นิดหน่อยครับ ความเค็มความนัวก็จะออกมาครับ เพราะว่าแกงอ่อมก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ปูนาโขกไว้เอาลงไปเลยครับบานนี้ ก็จะได้กินปูนาขึ้นมาครับ คิดถึงสมัยก่อนครับ ตอนเป็นเด็กๆ พ่อแม่ทำให้กินเนาะ พอโตมาเราไม่ได้กินเราก็ทำกินก็โอ้ย คิดฮอดสมัยตะกี้ครับ บวบหวานครับ บวบหวานลงไปเลยครับ โอ้ เมนูนี่นะครับ ใส่ปลาร้าด้วยครับบาดนี้ ปลาร้านี่ขาดบ่ได้ครับ คันบ่ได้ใส่ปลาร้านี่ไม่ใช่แกงอ่อมนะครับ ใส่ปลาร้าเข้าไปหอม หอมจนแมงวันนอนบ่หลับพุ่นละครับ <laughs> พอให้บวบยุบเราก็ค่อยใส่ผักนะครับ ก็ชิมเอาตามที่รสชาติเราต้องการครับ นี่แหละครับ ปิดฝาไว้ครับ ให้เดือด ต้องการเค็มจางก็เอาตามที่เราสะดวกนะครับ ตามรสชาติที่เราต้องการได้เลย นี่แหละครับ สุกแล้วครับเนี่ย เนื้อปลาดุกปูนา ผมใส่ก้ามปูไปด้วยนะครับ ถ้าใครแข้วดีก็เคี้ยวได้ครับ ถ้าใครแข้วไม่ดีก็ <laughs> ปวดแข้วครับ <laughs> ฟันนะครับ แข้วคือฟันครับ ใส่ผักชีลาวครับ ใส่ผักชีลาวนี่ก็คือจะเป็นแกงอ่อมมาเลยนะครับ หอม ใส่ต้นหอมไปด้วยครับ ใส่ไปนำเลยครับ ต้นหอม ผมจะมีผักขะแยงแล้วก็ยอดพริกอ่อนด้วยนะครับ ยอดพริกอ่อนเขาก็จะมีลูกพริกอ่อนมาด้วยครับ โอ้ย นี่แหละครับ ตามสเต็ปเลยครับ ใส่ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเราใส่จะได้ความหอมนะครับ หอมแล้วก็เข้มข้นครับ หอมแบบแกงอ่อมเลยครับ ข้าวคั่วนี่ อื้อ หอมฮอดบ้านข้างๆหมดแล้วครับ คันว่าผู้สาวทาแป้งใหม่ๆ ก็สู้แกงอ่อมผมบ่ได้ครับ ความหอม <laughs> นี่แหละครับ สุกแล้วครับ สีสันก็จะประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ สุกแล้วครับผม บานพร้อมเสิร์ฟเลยครับ โอ้ย ได้น้ำลำไยเหลืองๆ เย็นๆ จักหน่อยเนาะครับ คือสิเว้าคล่องเลยล่ะครับผม <laughs> ลิ้นพันพุ้นล่ะครับผม นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อครับ ใครมาชมแกงอ่อมปลาดุกนาใส่ปูนาครับ